ครับก็สำหรับใครนะครับที่เจอปัญหานะครับ หน้าจอ Desktop ว่างนะครับ ก็คือไอคอนหายแล้วก็ Taskbar นะครับถูกซ่อนนะครับ เวลาเราชี้เมาส์มาข้างล่างนะครับ ถึงจะขึ้นมาครับก็คือมันโดนซ่อนนั่นเองนะครับ เรามาเริ่มกันที่ Taskbar ก่อนนะครับอ่ะเอาเมาส์ชี้ให้มันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็คลิกขวาครับ เลือก Property ครับ ให้ติ๊กถูกที่ Auto Hide ออกไปครับโอเค ในส่วนของนี้นะครับ ในส่วนของ Taskbar ต่อไปไอคอนครับ คลิกขวาครับ View ครับ เลือก Show Desktop Icon ครับ อ่า ก็จะขึ้นมานะครับ โอเค แล้วก็นะครับ ส่วนใครที่พวก อ่าเขาเรียกว่าอะไร ถังขยะ พวก This พี ซี พวกนี้นะครับ ไม่แสดงขึ้นมานะครับ ก็คือไม่มีพวกนี้นะครับ มีแต่พวกโปรแกรมอะไรประมาณนี้นะครับ ให้คลิกขวาครับ แล้วก็เลือก Personalize ครับ มาที่ธีมครับ ตรงนี้นะครับ Desktop Icon Setting ครับ อ่า นี่แหละครับ ให้ติ๊กถูกนะครับ ตามนี้เลยนะครับ จะติ๊กถูกหมดก็ได้ครับ Control Panel ถังขยะนะครับ คอมพิวเตอร์ อ่า พวกนี้ ติ๊กถูกแล้วก็กดโอเคครับ แค่นี้ครับ